ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา แผ่นดินไหวไปแล้วนะ
เออ
มันยังไงอะอธิบายให้พวกเราฟัง
คือต้องบอกงี้ มันเป็นเรื่องผีที่ ฟังแล้วคือถ้าเป็นเจ้าตัวเป็นคนเจอเขามันก็คงเป็นเรื่องที่น่ากลัวเนาะถ้ามันเกิดกับเราอะไรเงี้ยแต่พอจันได้มาฟังเรื่องเนี้ย คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนในหมู่บ้านตอนนั้นจันก็เด็กๆอยู่ประมาณสัก10 กว่าขวบอะนะคะ
ครับ
ก็ผ่านมาเอาตีซะว่าผ่านมาสัก30 ปีแล้วกัน
อืม
อ่าซึ่งมันเป็นเรื่องผีที่เราแบบฮะ ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือถามว่ามันก็น่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวในมุมคนที่เขาเจอแต่ในมุมของคนที่เราฟังอ่ะมันมีความรู้สึกว่ามันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
โอ้อืม
อ่ะเดี๋ยวลองฟังนะคะเรื่องเนี้ยมันเกิดย้อนไปประมาณเนี่ยอย่างที่บอกว่า30
อ๋อ
ปีประมาณ30 ปีได้ประมาณนี้นะคะ
ครับ
ซึ่ง เป็นเรื่องของคนในหมู่บ้าน คุณป้าละกัน จะเรียกว่าคุณป้าคนเนี้ย เขาเป็นเพื่อนกับคุณแม่
อืม
อ่าอย่างยกตัวอย่างชื่อป้าแววอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เป็นเพื่อนของคุณแม่ซึ่ง คุณป้าคนเนี้ย นะคะ วันดีคืนดีเนี่ยเขาก็ ไม่สบายเขาก็ป่วย
อืม
อ่ะเขาก็ป่วยแบบเขาก็รักษาตัวเนาะไปหาหมอหมอก็บอกเป็นโน่นเป็นนั่นเป็นนี่ แต่ไม่หายสักทีอะค่ะ
อืม
เออคือเดี๋ยวเป็นจนแบบเขาเป็นหนักขึ้นอะ เออคือแบบจากไปหาหมอเฉยๆก็เริ่มแอดมิด
ครับ
อ่าซึ่งตอนนั้นอะอาจารย์เด็กแหละแต่ก็พอรู้เรื่องแต่เขาก็เล่าผู้ใหญ่เขาก็ฟังตามที่ผู้ใหญ่เขาคุยกันให้เราฟังเนาะซึ่งเป็นเรื่องที่เราขนาดเราเด็กเราก็ยังจดจำมาจนถึงทุกวันนี้
อืม
เออเขาก็ หนักแอดมิดแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าจันไม่รู้ว่าป้าแววเนี่ยเขาป่วยเป็นอะไร
อืม
เราไม่ได้ถามตรงนี้กับผู้ใหญ่แหละ
ครับ
ว่าเขาป่วยแบบถึงขนาดไป admit โรงพยาบาลนานมากเลยนะคะ
อืม
คือเหมือนแบบเป็นเดือนๆอะซึ่ง
โอ้
จะบอกว่าเป็นมะเร็งไหมก็ไม่น่าจะใช่
ครับ
คือไม่ทราบได้เหมือนกันว่าเป็นโรคอะไร
อืม
ป่วยจนขนาดที่แบบโดยธรรมชาติของคนในหมู่บ้านเนาะเขาก็จะผลัดกันไปเยี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ การแสดงความยินดีเขาจะผลัดกันแบบเออเดี๋ยววันนี้ว่างก็รวมกลุ่มกันไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลเนี้ย
อือฮึ เออๆนานมากอืมๆ
เข้าไปเนี่ย พอไปปุ๊บ คนที่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลกลับมาเขาก็ร่ำลือว่าอุ้ยมันอาการมันหนักมากเลยมันไม่รู้เนี่ยญาติที่เฝ้ามันบอกว่าหมอเขาผ่าท้องแล้วก็ เหมือนกับยังไงไม่รู้วันดีคืนดีก็ไส้ออกมากองอยู่นอกท้อง
โอ้โฮ
ซึ่งเราแบบฮะมันมีอย่างนั้นด้วยเหรอแต่ว่าเข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดที่คุณหมอเขาผ่าเนาะ
เออ เออ
อาจจะเย็บไม่ดีหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ปิดแผลหรืออาจจะแบบ เหมือนกับเอา เอาอุจจาระ
<chuckles>
อุจจาระปัสสาวะออกมาทางหน้าท้องหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบนั้นแล้ว
เออ <chuckles> ครับๆเออ อืม
การพลิกตัวขยับตัวเนี่ยอาจจะมีแบบ เขาเรียกว่าลำไส้อะไรอาจจะโผล่มาบ้างอะไรเงี้ยแต่ชาวบ้านอ่ะเขาก็พูดกันเกินจริงประมาณนึงอะเนาะ
อืม อาใช่ปากต่อปากปากต่อปาก
อ่า ใช่เราก็ฟังว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรซึ่งตอนนั้นเขาก็ไม่ได้มีการพูดกันว่าเขาป่วยเป็นอะไรเขาพูดเหมือนกับว่าหมอเขาก็หาสาเหตุไม่เจอ
อืมๆ ครับ
ว่าจริงๆแล้วคุณป้าแววเนี่ยเขาเป็นอะไรเดี๋ยวเป็นนี่นิดนึงเดี๋ยวเป็นโน่นเดี๋ยวเป็นนี่คืออยู่โรงพยาบาลนั้นน่ะเป็นเดือนๆนะคะ
อืม
จนชาวบ้านเขาล่ำลือกันแล้วว่ามันไม่รอดแน่
เออ
อาการมันหนักมากเลยนะไม่รู้สึกตัวด้วยเพ้อด้วยเออเมื่อเขาทำทุกอย่างทางบ้านเขาเองก็ทำพิธีกรรมทาง ศาสนาด้วย
ครับ
เหมือนกับไปดูแบบเข้าทรงบ้างอะไรบ้างคนนู้นก็บอกอย่างนี้
อืม
หมอคนนี้ก็บอกอย่างนั้นอันนี้ก็โดนผีตรงนู้นโดนผีตรงนี้บางคนก็บอกเออเนี่ยมีเจ้ากรรมนายเวรเขามาตามเจอเขาจะเอาไปด้วย
โอ้โฮ เยอะเลยอะ
คือมันหลากหลายสาขามากจน
เออ
คือหมอคนนี้บอกอย่างนี้เขาก็ไปแก้เนาะ
ๆครับ
จะเป็นเครื่องเส้นหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาบอกให้ทำแบบนี้เขาก็ทำไอ้คนนี้บอกให้สะเดาะเคราะห์เขาก็ทำคือครอบครัวเขาเนี่ยก็ทำหมดซึ่งป้าแววเนี่ยเขามีลูกชายคนหนึ่ง
อืม
ด้วยความที่เขาจะแต่งงานช้าลูกเขาก็ยังณตอนนั้นก็ยังจะแบบ 4-5 ขวบยังค่อนข้างจะเด็กกว่าจันเยอะแหละ
ครับ
อ่ะก็4-5 ขวบ ดังนั้น เนี่ยทุกคนก็แบบโอ้พากันเล่าลือว่าเออสงสารมันเนาะลูกมันก็ยังเด็กอยู่เออเนี่ยมันต้องไม่รอดแน่ขนาดก็มีคนล่ำลือกันแล้วว่ามีคนเห็นผีเขาเห็นผีป้าแววเนี่ย
อืม
อ่ะด้วยความที่ ด้วยความ ตอนเช้าเช้าเนี่ยในช่วงเช้าเช้าเนี่ย
เออ
เออ เหมือนกับ ลักษณะการใช้ชีวิตคือตอนเช้าแบบแม่บ้านเนาะก็จะปั่นจักรยานไปตลาดกัน
อืม
ตอนเช้าเช้าเมื่อตี 4ตี 5อะไรเงี้ยเพื่อซื้อกับข้าวมาทำกับข้าว ทีเนี้ย ป้าแววก็เป็นคนหนึ่งที่พฤติ การใช้ชีวิตเขาก็เป็นเหมือนชาวบ้านทุกคน
ครับ
แล้วมีป้าคนหนึ่งในหมู่บ้านเขาบอกว่าเขาก็ปั่น ไปตลาดตอนเช้าแหละขากลับมาเขาก็ปั่นเขาก็เอ๊ะเห็นคนปั่นจักรยานสวนมาไปตลาดอ๋อก็คือเรื่องปกติ เมื่อสมัยก่อนหนทางอะไรพวกเนี้ยค่ะมันก็ไม่ได้มีไฟอะไรสว่างมากนักกันเนาะ
เออ ครับ
ก็เห็นลางๆพอถึงจุดที่สวนกันอ่ะเขาก็เห็นว่าเป็นป้าแววเนี่ยปั่นจักรยานไปตลาดแต่ตัวยังอยู่โรงพยาบาลนะคะ
หือ
ยังไม่ได้ตายนะแต่คนเนี่ยเขาบอกเขาก็ตกใจโอ้เวกโวกเวกโวยวายบอกโอ้ยผีไอ้แววมันหลอกผีไอ้แววมันหลอกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เออ เออ
เออเขาบอกลำลือกันไปต่างๆว่าเออเนี่ย มันมีแต่คนบอกว่า มันอยู่โรงพยาบาลอะเหลือแต่ร่างแน่ๆวิญญาณว่ามันต้องตายละวิญญาณมันออกจากร่างละ
โอ้นะครับอืม ครับ
เนี่ยเหลือแค่ว่ามันจะหยุดหายใจเมื่อไหร่อุ๊ยเขาก็ลือกันไปต่างๆนานาเลยค่ะ
อืมๆ
อืมทุกคนน่ะก็ลือกันไปซึ่ง เอาง่ายๆนะ ทางบ้านเขาอะทางครอบครัวเขาก็แบบเหมือนเก็บบ้านไว้รอแล้วอะ
อืม
คือคนสมัยก่อนเขาจะเอาศพไว้ที่บ้านนะคะ นั้นถ้ามีใครเสียหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเก็บกวาดบ้านเพื่อจะใช้ที่บ้านอะจัดงานศพเขาไม่ได้จัดที่วัด เออที่บ้านเขาเก็บบ้านเก็บอะไรรอแล้วลูกผัวลูกสามีเขาก็ทำใจหมดแล้วว่า คือไม่รอดแน่ๆ
อืม
อ่า มีอยู่วันหนึ่งวันดีคืนดีอะค่ะ
ครับ
มันเกิดแผ่นดินไหว
อืม
ซึ่งทางภาคเหนือเนี่ยโซนภาคเหนือเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีแผ่นดินไหว
ครับ
ก่อนหน้านี้ แผ่นดินไหวแล้วบังเอิญโรงพยาบาลนั้นนะโรงพยาบาลเขาก็น่าจะอยู่ ชั้นสูงสูงอยู่เนาะ
อืม
มันก็จะมีความรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้มากกว่าไอ้ชั้นที่มันอยู่ล่างๆ อ่าทีเนี้ยพอแผ่นดินไหวปุ๊บ หลังจากแผ่นดินไหวเนี่ย ป้าแววเนี่ยหายเลย
อืม
ค่อยๆดีขึ้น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 
ครับ
จนหายกลับมาอยู่บ้านได้ปกติ ทุกคนแบบแปลกใจและเซอร์ไพรส์มากว่าเออเกิดอะไรขึ้นน่ะ คือทุกคนมองว่า ต้องไม่รอดมันต้องตายแน่ๆจากอาการที่ญาติญาติเพื่อนบ้านผลัดกันไปเยี่ยม ทีนี้พอเขาหายดีพอเริ่มมีสติเริ่มพูดคุยได้กลับมาอยู่ที่บ้าน นี่หายขนาดออกจากโรงพยาบาลกลับมาบ้านเลยนะคะจากที่นอนกันเป็นแบบเดือนเดือน2
เออๆ
เดือนไม่ใช่แค่เดือนเดียวด้วย มี2-3 เดือนนะคะที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าอาการไม่หนักหมอเขาไม่ให้อยู่นานขนาดนั้นเนาะ ทีนี้
ครับ
พอเขาก็กลับมาอยู่บ้านพอเขาพูดคุยได้หรือแบบมีสติรู้ตัวแล้ว ญาติเขาก็ถามว่าเอออยู่รู้ตัวไหมว่าอยู่โรงพยาบาลน่ะนานขนาดไหน เออแล้ว ตอนที่เหมือนกับถามว่าตอนที่อยู่โรงพยาบาลน่ะเป็นยังไงรู้สึกตัวไหมเออเจ็บปวดตรงไหนหรือเปล่าเพราะตอนที่เขาอยู่โรงพยาบาลเหมือนเขาไม่ค่อยมีสติอะค่ะ
อืม ครับ
ไม่ได้รู้ตัวหรือพูดจาพูดคุยอะไรไม่ได้มาก เนาะทีเนี้ยเขาก็เลยเล่าให้ เหมือนกับคนที่มาเยี่ยมญาติๆที่เขามาเยี่ยมที่บ้านฟังว่าเขาเนี่ย รู้เขารู้ว่าแบบ เออเขาไม่ได้อยู่ที่บ้าน
อืม
แต่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาไม่รู้ตัวนะว่าเขาอยู่ที่ไหนเขารู้ว่าเขานอนอยู่ที่แห่งหนึ่งเนี่ย แล้วมีอ่ะ หญิงแก่
อืม
เฝ้าเขา อ่ะเขารู้ตัวว่าเขานอนอยู่ที่แห่งหนึ่งแบบนอนเหมือนนอนเตียงโรงพยาบาลนี่แหละ นะคะแต่ว่าเขาเห็นว่ามีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งออกมาเฝ้าเขา
ครับ
อ่าแล้วข้างล่างเตียงที่เขานอนเนี่ยมีแต่โคลนมีแต่หนอนยั่วเยี้ยไปหมดทำให้เขาไปไหนไม่ได้
โอ๊ย อืม
เขาบอกเนี่ยเขาไปไหนไม่ได้เลยมีหญิงแก่คนนึงเนี่ยมาเฝ้าเขาแล้วก็บอกว่า สักวันเดียวเหมือนกับหญิงแก่คนนั้นก็มานั่งเลียริมฝีปากมานั่งเฝ้าเขาบอกว่าวันนี้มึงจะไปกับกูยัง
อืม เฮ้ย
เออเขาก็บอกว่า ไม่ไปไม่ไปคือใจด้วยจิตใจเขาห่วงลูกห่วงสามีเขาเนาะเขาก็ไม่ไปไปไหนไม่ไปแล้วหญิงแก่นั้นก็หัวเราะแต่ก็ไม่ไปไหนนะคะเดี๋ยวนั่งไปนั่งมาสักพักเนี่ยก็ถามว่า ไปกับกูเถอะวันเนี้ยไปกับกูเถอะ
อืม
ป้าแววก็บอกเขาก็ปฏิเสธตลอดว่าไม่ไปไม่ไปไปไม่ได้ไปยังไง
เออ
ไม่ไปแต่เขาจะหนีไปไหนก็หนีไม่ได้
ครับ
เขาบอกว่า เขาบอกว่าก็มันมีหนอนเยอะแยะเต็มพื้นไปหมดเลยเขาลงไม่ได้มีแต่โคลนมีแต่หนอนแต่เขาบอกบางทีเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอะมาดูที่บ้านนะ
เออ
บางทีเขาก็มี ความรู้สึกว่าเออเขาเหมือนแบบ เขาไม่ได้พูดคำว่าวับแต่ความรู้สึกเหมือนแบบว่าเขาก็แวบมาเฮ้ย
อืม
อยู่ที่บ้านแวบมาเหมือนกับฝันว่าตัวเองไปตลาดตัวเองใช้ชีวิตประจำวันเขาบอกเขารู้สึกแบบนั้นในบางช่วงจังหวะ
ครับ เออ
บางช่วงจังหวะ ก็รู้สึกตัวว่า นอนอยู่บนเตียงเหมือนเดิม แล้วก็มีหญิงแก่คนนั้นเฝ้าเหมือนเดิม แล้วก็คือหญิงแก่ที่เขาบอกว่าเนี่ยหญิงแก่แบบหลังโกงๆตัวเหี่ยวเหี่ยวหน้าตาน่ากลัวน่ากลัว
อื มอืมอืม
แล้วก็เหมือนเคี้ยวหมากแบบเหมือนหมากที่จับจับปากแดงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออๆครับ
แล้วก็คอยจะถามเขาว่า ไปอยู่กับกูเถอะไปกับกูเถอะ
อือฮึ
เอออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเขาก็ไม่เขาก็พยายามบอกตลอดว่าเขาไม่ไปเขาไม่ไปเขามีสติที่จะบอกว่าเขาไม่ไปแต่สติที่บอกว่าเออตัวเองอยู่โรงพยาบาลนานแค่ไหนมีใครมาเยี่ยมบ้างเขาบอกว่าตอนนั้นอ่ะเขาไม่รู้เลยเขาจำไม่ได้เลยสิ่งที่เขาจำได้คือเขาจำแต่หญิงแก่คนเนี้ย
เออ
ที่มานั่งเฝ้าเขา วันนี้เขาก็ถามว่า ยายยายมาจากไหน เออทำไมยายไม่เหมือนกับ คุยกันนะทำไมยายไม่กลับไปมาเฝ้าฉันทำไม
ครับ
เขาบอกว่าเนี่ย กูอะ ชอบมึง
อืม
เออเนี่ยไปอยู่ด้วยกันนะเออตามมาตั้งนานแล้วเนี่ยตามมาจากคือเขาบอกว่าเขาตามมาจากที่นา
เออ
ไปทำนาคือ feel แบบเออป้าแววคือไปทำนาอะบอกเนี่ยเขาอยู่เนี่ยตรงเนี้ยเขาบอกเขาอยู่แบบโคนต้นไม้ตรงเนี้ย
อืม
เออแล้วทีเนี้ยเขาเห็นอะกูอะเห็นมึงไปทำนากูชอบมึงนะ
อืมครับ
เออ เนี่ยตัวมึงหอมมากเลย
โอ้โฮ
เออเขาก็บอกให้เหมือนกับเขาโต้ตอบกันตัวมึงอะหอมมากเลยกูอะ
เออ
ชอบเอาไปอยู่ด้วยไปอยู่ด้วยกันนะ
อืม ครับ
ไปอยู่ตรงนั้นแหละเออไปอยู่ตรงแบบตรงต้นไม้ที่นามึงอะ
อืม
เออเขาบอกว่าอย่างนี้คือด้วยความที่อย่างที่บอกว่าใจเขาก็ห่วงสามีห่วงลูกลูกก็ยังเล็กอยู่ก็บอกปฏิเสธตลอดว่าไม่ไปไม่ไปไม่เอาเขาบอกนานเท่าไหร่เขาก็ไม่รู้ จนมีอยู่วันหนึ่งวันที่แผ่นดินไหว ด้วยความที่แผ่นดินไหวเนี่ย ตึกมันอยู่สูงมันก็ไหวโคลงเคง
อืม
เขาบอกว่าณสถานการณ์ตอนนั้นน่ะ คือด้วยความที่คนไข้ก็เยอะเนาะหมอกับพยาบาลโอ้ยพอรู้สึกแผ่นดินไหวก็วิ่งหนีช่วยคนได้ก็เท่าที่ช่วยได้คนอาการหนักเขาก็ช่วยไม่ได้
เออ
มันก็ต่างคนก็ต่างวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงค่ะว่าก็รู้ว่า เออในส่วนของการดูแลตัวเองหรือการจัดการแผ่นดินไหวเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยคนก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเท่าไหร่
ครับ
หมอพยาบาลวิ่งให้วุ่นไปหมด ทุกคนก็ต่างวิ่งหนีเอาตัวรอด ทีนี้ ป้าแววก็บอกว่าวันนั้นน่ะแผ่นดินไหวเนี่ยพอแผ่นดินไหวปุ๊บเขาบอกเขารู้สึกตัวนะแผ่นดินไหวเนี่ย พอแผ่นดินไหว ป้าคนเนี้ย ก็ลุกขึ้นแล้วก็วิ่งหนีหายไปเลย
อืม
วิ่งหนีหายเขาบอกโอ๊ยไปไปกูกลัวกูไปแล้วนะกูไปแล้วนะวิ่งหนีหายไปเลย
เฮ้ย กลัวแผ่นดินไหวเหรอ
เออแล้วเขาก็บอกหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ค่อยรู้สึกตัวมาเลยเขาบอกก้มไปดูไม่มีละไม่มีหนอนไม่มีอะไรอยู่นะ
เออ เออ
พอแล้วก็ค่อยรู้สึกตัวมาเรื่อยว่าเออตัวเองอยู่โรงพยาบาลนอนที่โรงพยาบาลรู้สึกตัวว่าเจ็บแผลตรงนี้รู้ว่าเออคนนี้มาเยี่ยมญาติคนนี้มาเฝ้าพ่อแม่มาเฝ้าพี่น้องมาเฝ้าผัดกันมาเฝ้า สามีมาเฝ้าลูกมาเยี่ยมเขาบอกเขาก็รู้สึกตัวขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่เห็นยายคนนั้นอีกเลย
อืม
ไม่เห็นยายคนนั้นแล้วก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับแล้วกลับมาอยู่ที่บ้าน เขาก็เลยมาบอกว่าเออเนี่ยต้นไม้ใหญ่ตรงเนี้ย
เออเออเออ
ที่อยู่ที่นาตรงเนี้ย เขาก็เลยให้เหมือนกับพ่อหมอไปทำพิธีเนาะ จำไม่ได้ว่าไปขุด
เออ
ไปสำรวจดูไปขุดรากไปดูบริเวณนั้นว่ามีอะไรบ้างเขาบอกว่า
อืม
มันมีหม้อดินฝังอยู่
อุ๊ยเออเออ
เออเขาก็ขุดทีเนี้ยพ่อหมอก็บอกว่า เขาก็ขุดมาเออแล้วทีเนี้ยก็ไปทำพิธีเหมือนกับ ที่ไปทำพิธีที่วัดแล้วก็เผาไป
อืม
อ่า แล้วก็ต้นไม้ต้นนั้นก็เหมือนกับเอาจีวรพระไปผูกไม่ให้สิ่งไม่ดีมาอยู่
ในหม้อเขาบอกว่ามีอะไรไหมคุณจันทร์
เขาไม่ได้ทุบดูค่ะเขาเผาทั้งหม้อ
อ๋อ โอ้ครับ
เขาเหมือนทำพิธีฌาปนกิจเหมือนแบบเผาเนี่ยแล้วเขาก็เผาทั้งหม้อเลย
ครับ
แต่เขาไม่ได้บอกว่า มีอะไรนะเพราะไม่มีใครกล้าแกะ
อื
คือมันก็เป็นหม้อหม้อดินเนาะสมัยหม้อดินสมัยก่อนเนี่ยค่ะแล้วก็มีผ้าขาวๆเนี่ยแต่มันก็ไม่ขาวแล้วแหละมันก็แบบเหลืองแห้งตามกาลเวลาไปเนาะ
ม ครับ
อะไรมันมีรอยยันที่เขียนอะไรมันก็เลอะเลือนไปหมดแล้วอะค่ะ
อืม
เออเขาก็เอาไปเผาเอาไปทำพิธีเผาแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะก็ไม่มีใครเจอเรื่องนี้หลังจากนั้นอ่ะป้าแววก็คือหายเป็นปกติใช้ชีวิตมาได้
ครับ
ทุกวันเนี้ยจะไม่แน่ใจว่า ป้าเขายังอยู่ไหมนะเพราะไม่ได้กลับบ้านหลายปีละ
อืม
แต่คือเขาก็อยู่จนลูกโตดูแลตัวเองได้หมดอะค่ะ นี่คือเรื่องที่มาของเรื่องเนี้ย
ครับ แผ่นดินไหวกูไปแล้วนะ <chuckles> เออ
ว่าเอ้ย ไปแล้วนะกูไปแล้วนะ คือเราเข้าใจ
คืออ๋อ
เออพอเราฟังแล้วบอกเฮ้ยคือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่งที่โจษจันกันในหมู่บ้านค่อนข้างเยอะ เพราะทุกคนก็แปลกใจมากว่าเอ้ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงแล้วเป็นคำพูดที่ป้าแววเป็นคนมาเล่าให้ฟังทีหลังว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา
อืม อื
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าคิดว่า
ม
ไม่รอดมันต้องตายแน่ๆ
ใช่ เป็นใครก็คิดว่าไม่รอดแน่นอนครับ
มันต้องตายแน่ๆใช่ขนาดไส้ออกมากองอยู่นอกลำตัวแล้วนะ
เออ
อะไรประมาณเนี้ยซึ่งเขาเล่าลือกันประมาณนี้ขนาดมีคนลือว่าเห็นผี
เออ
เนี่ยเห็นผีมาละเห็นผีเออเห็นผีป้าแววเนี่ยขับรถเอ้ยไม่ใช่ปั่นจักรยานไปตลาดอะไรเงี้ย
เห็นผีป้าแวว อืม แต่
เออ
ตัวเขายังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลไง
ใช่ตอนนั้นอะยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
อ๋อ เหมือนเห็นวิญญาณหรือไม่เห็นเป็นวิญญาณของป้าแววแล้วว่าเออๆ
เหมือนจิตเขาอะไรเงี้ยเหมือนที่เขาบอกว่าเออจิตเขาบางทีก็วูบมาที่บ้านเหมือนแบบเขาก็ไม่รู้ว่าจิตเขาหรือเขาฝันเพราะเขามีความรู้สึกว่าบางทีเขาก็วูบมาที่บ้านมาเหมือนแบบมาดูบ้านมาเออเช้านี่ไปจะไปตลาดไปกินอะไรแต่เขาคิดว่าเขาแบบน่าจะฝัน
อื
แต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือเห็น
ม
ยายคนเนี้ยเฝ้าเขาที่ข้างเตียง
อื้อฮือ
โดยที่เขาไม่สามารถไปไหนได้เพราะมันมีหนอนมีโคลนเต็ม รอบๆเตียงเขาไปหมดแล้วเขาไม่เห็นคนอื่นนอกเห็นเขาตัวเขานอนอยู่ กับยายคนนั้นที่เฝ้าแล้วมาชวนเขาทุกวัน
โอ้โฮ อืมครับ
ให้ไปอยู่กันด้วยกันไปอยู่ด้วยกันนะ
นั่นก็แปลว่าถ้าเป็น ให้ผมคิดนะ น่าจะป้าแววเนี่ยเขาอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เขาเดินไปที่
ใช่ใช่เขาไปทำนา
ต้นไม้ต้นนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรก็ไม่รู้บางสิ่งก็อาจจะเป็น
จังหวะมาเจอกันพอดี
วิญญาณหรือจะเรียกว่าผีปอบที่ถ้าอยู่ในหม้อดินเนี่ยมันต้องถูกฝังเอาไว้เนี่ยน่าจะเป็นพวกหมอผีเขามาปราบเอาไว้แล้วเขามา
ใช่ หรือไม่ก็เป็นพวกผีกะผีอะไรที่
ฝัง เอ อๆๆ
เขาเรียกว่าเออไม่มีลูกหลานสืบต่อไม่มีลูกหลานเขารับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นได้ ก็เป็นได้
ที่เขาเอามาฝังไว้ตามโคนต้นไม้ใหญ่คือที่นาสมัยก่อนมันก็เป็น ที่ที่แบบห่างไกลเหมือนกันเนาะมันไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน
โอ้โฮ ถูกต้อง ไม่รู้ว่ามันถูกไถกลบอะไรกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วไม่รู้ไง
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็จังหวะที่เห็นป้าแววอาจจะช่วงที่เขาดวงตกหรืออาจจะมีกลิ่นหอมเนื้อหอมที่เขาบอกอะนะถูกชะตาเอาพูดง่ายๆคือกูอยากจะกินมึงอะประมาณนั้นน่ะเออ
ใช่ เอออ่าใช่ก็ตามมาด้วย
ก็เลยเหมือนกับ ตามมาแต่ทีเนี้ยเขาอาจจะตามมาด้วยแบบจิตบางอย่างที่เขาอาจจะมาไม่ได้เตรียมตัวเพราะว่าตัวเขายังถูกฝังอยู่ในนั้นไง
ค่ะ
เหมือนกับเขารออะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้ป้าแววเนี่ย
ค่ะ
หมดอายุขัย
อ่า
อ๋อแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขามาช่วย สิ่งที่มาช่วยปาแววให้พ้นรอดจากตรงนี้ได้นั่นก็คือแผ่นดินไหว
เหตุการณ์แผ่นดินไหวใช่ค่ะ
อันเนี้ย มันแปลก ทุกที่เราจะได้ยินได้ฟังมาอาจจะเป็นหมอธรรมมาช่วยเป็นพระหรือเป็นใครก็ไม่รู้มีความเชื่อกันว่า ป้าแววนั้นน่าจะถูกผีสางหรือผีปอบเข้าสิง แต่ปรากฏว่าไม่มีใครมาช่วยเลยครับ
อ่า
ธรรมชาติมาช่วยล้วนๆนั่นก็คือแผ่นดินไหวเฮ้ย ผีกลัวแผ่นดินไหวว่ะ
ใช่ คือจริงๆ
<chuckles>
ถ้าไม่ใช่เจ้าตัวเขาพูดเราก็และเหตุการณ์คือมันมีแผ่นดินไหวจริง
มันดูตลก เออใช่เพราะว่าถ้าเราพูดกันแบบเนี้ยมันดูตลกนะแต่ ป้าแววอะผมเชื่อเหลือเกินว่าเขาคงไม่ตลกด้วยเลยเพราะเขาเห็นตลอดเวลาไง
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ
มันเหมือน้เขาก็รู้สึกว่าอุ๊ยเป็นเดชะบุญของเขาที่รอดมาได้คือคนอาจจะยังไม่ถึงคาดอะเนาะ <tsk>
อืมถูกใช่
อาจจะมายังไม่ถึงที่เงี้ยอย่างการที่เขาแบบไป ไอ้ต้นไม้ใหญ่ที่มันมีหม้อดินฝังอะ
อืม
คือบางทีเขาอาจจะไปพักร่มเงาในระหว่างที่ทำนาไปพักกินข้าวอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้
อืมใช่ถูกต้องแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นบริเวณแถวนั้นอะนะ
อ่าฮะ ใช่ใช่ค่ะ
เอออาจจะไปนั่งทับเขาเราก็ไม่รู้อะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็การ
แล้วทีเนี้ย
แล้วก็การที่ต้องบอกว่าอย่างที่คุณจันบอกเลยเขาเป็นคนที่โชคดีแล้วก็ยังไม่ถึงคาดยังไม่ถึงคาดยังดวงที่ยังไม่ถึงคาดเพราะว่า
อ่า
แผ่นดินไหวอะมันไม่ใช่ได้เกิดกันทุกวันนะ
ใช่
นานๆจะเกิดสักครั้งหนึ่งถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะโอ้ยหลายหลายสิบหลายหลายปีด้วย
เออ ถูกใช่แล้วเขาจังหวะที่เขาพอดีอะพอดีเป๊ะอะเขาถึงรอดไง
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ไม่คิดว่าฮะ
อ๋อ
ผีกลัวแผ่นดินไหวด้วยเหรอ
<chuckles> เออๆ
คือทุกคนทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาคิดว่าฮะผีมันกลัวแผ่นดินไหวด้วยเหรอเพิ่งรู้คือไม่มีใครรู้เพราะว่าถามว่าเขาก็ทำคือการป่วยตามต่างจังหวัดการป่วยแล้วมันไม่หายสักทีเขาก็สงสัยว่าเป็นเรื่องผีเรื่องสางด้วยเนาะ
อืม อืม อืมครับ
เขาก็ไปทุกหมออ่ะ คนนั้นบอกอย่างนี้คนนี้บอกอย่างนั้นก็ทำหมดทุกอย่างที่เขาแนะนำก็ไม่ดีขึ้น
อืม ครับ
อืม
เออเอาละครับก็เท่ากับว่า รอดมาครั้งนี้ก็คือมาจากแผ่นดินไหวนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่มาที่ไปของชื่อเรื่องว่าแผ่นดินไหวกูไปต้องเติมคำว่ากูไปด้วยกูไปด้วยนะแผ่นดินไหวกูไปแล้วนะ <chuckles>
<laughs> กูไปก่อนนะ เออ
โอเคได้ครับคุณจันทร์ขอบคุณมากที่เข้ามาปะมาเปิดรายการให้อะไรกับเราเรื่องแรกเลยนะขอบคุณมาก
ได้ค่ะ โอ้ยินดีค่ะยินดีค่ะก็จริงๆว่าจะมีเรื่องป่าเขาลำเนาไพรบ้างแต่ต้องแบบช่วงนี้งานยุ่งจริงๆไม่มีเวลาลำดับเลยคือแต่เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ติดในใจตลอดว่า
นะครับ อื้อฮือ เข้าใจ เออ
มันต้องมาเล่าให้คนอื่นฟังว่ามันมีเรื่องแบบนี้ด้วยนะ
อืม ได้เอาเป็นว่านะเดี๋ยวถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับป่าเรื่องที่เกี่ยวกับคุณตาที่ย้อนกลับไปเป็นร้อยๆปีเนี่ยอันนั้นน่ะผมเข้าใจมันเล่ายากมันเรียบเรียงยากต้องใช้เวลา
อ่า ใช่ค่ะ
ได้พร้อมเมื่อไหร่ก็ทักมานะเดี๋ยวถ้าไม่พร้อมเดี๋ยวผมทักไปก่อน
อ่า ได้ค่ะ ได้ได้ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
<chuckles> โอเคแล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคุณจันทร์
ค่ะเช่นกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ